สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็หายไปนานนะสำหรับช่องทาง YouTube นะครับผมก็วันนี้มี Nintendo Switch OLED มาขายนะครับสีขาวกล่องคมเลยเป็นสินค้ามือสองของครบกล่องนะครับแล้วก็มีแผ่นเกม Mario Odyssey นะแล้วก็มีกระเป๋านะครับใส่ OLED ได้ใส่ V1 V2 ได้นะครับช่องทางติดต่อเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ทั้งช่องทางเพจนะ Facebook แล้วก็แอดไลน์มาได้นะครับหรือโทรเข้ามาได้นะตัวผมเนี่ยอยู่ตัวเมืองชลบุรีนะครับผมก็รับซื้อด้วยนะครับรับซื้อทั้งแผ่นเกมเครื่องเกมจอยอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับ Nintendo Switch PS4 PS5 นะครับทักเข้ามาขายกันได้นะมาส่งที่บ้านได้หรือผมไปรับเองก็ได้นะหรือว่าส่งขนส่งมาก็ได้นะรับทั่วประเทศเลยตัวนี้มีเมมแท้ด้วยนะครับ512 GB นะ Line Animal Crossing นะครับแล้วก็ตัว256 GB นะครับเป็นเมม Ultra นะครับ ตัวนี้ก็ขายเหมือนกันนะเป็นสินค้ามือสองของแท้หมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าเกมให้ดูนะครับอันนี้เป็น Mario Odyssey นะนี้ไม่ได้แถมให้นะครับแผ่นเกมเนี่ยผมขายอยู่นะครับ 1,200 นะค่าส่ง60แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยขายอยู่ 7,000 นะครับเป็นเครื่อง OLED นะติดฟิล์มกันรอยแล้วนะครับสภาพดีมากเลยนะไม่ต่างจากมือหนึ่งนะขาย 7,000 ค่าส่ง200นะครับ EMS นะหรือมารับที่บ้านได้นะส่วนกระเป๋าเนี่ยก็ขายอยู่60 บาทนะค่าส่ง60นะครับแล้วก็ เมมเนี่ยถ้าเป็น256นะครับผมจะขายอยู่500นะแล้วก็512 GB เนี่ยขายอยู่ 1,300 นะครับค่าส่งก็60เหมือนกัน นี่นะครับเล่นได้ปกตินะ อันนี้เป็น Mario Odyssey นะครับอันนี้เล่นได้2คนด้วยนะ คนเดียวก็ได้2คนก็ได้นะครับถ้าโหมดพกพาเนี่ยเล่นได้คนเดียวนะแต่ถ้าเป็นถอดจอยต่อทีวีเล่นได้2คนนี่ภาพก็สวยเลย OLED นะครับเครื่องกริปนะครับ ติดต่อเข้ามาได้ทางช่องทางนี้เลยนะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อหรือขายนะครับผมก็รับอยู่เรื่อยๆนะเครดิตเยอะนะครับ แต่ต้องติดต่อมาทางช่องทางจริงเท่านั้นนะผมก็จะเอาไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับก็เข้าไปดูได้เลย เนี่ยครับ cutscene ภาพสวยนะครับ มัน skip ได้นะครับกดบวก skip ไปเลยแล้วกันเนาะ skip เข้ามามันก็จะหลับอยู่นะสำหรับมาริโอแล้วก็ต้องลุกขึ้นมามันก็จะสอนเล่นนะครับ ก็เนี่ยครับเครื่องเล่นได้ปกติทุกฟังก์ชันนะสภาพดีถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะครับอย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลงสินค้าไว้เรื่อยๆนะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ